สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการหาค่าของตัวไม่ทราบค่านะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 65 แบบฝึกหัด 3.13 หาจำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยม ข้อ 1 จำนวนใดคูณด้วย 79 เท่ากับ 1,422 วิธีทำนะคะ เนื่องจากตามโจทย์เลยค่ะจำนวนใด คูณด้วย 79 เท่ากับ 1,422 เราต้องการหาค่า ของจำนวนที่จะมาคูณด้วย 79 แล้วได้ 1,422 นะคะ แสดงว่าจำนวนที่นำมาคูณ ก็จะต้องน้อยกว่า 1,422 นะคะ เราก็จะได้ว่าแสดงว่าสี่เหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับ 1,422 หาร 79 ตัวตั้งคือ 1,422 ตัวหารคือ 79 ทำการหารเลขนะคะ ตัวตั้ง 1,422 ตัวหาร 79 เราจะดูว่า 79 คูณอะไรไม่เกิน 142 ก็คือ 79 คูณ 1 เป็น 79 ทำการลบเลขค่ะ 2 ลบ 9 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 12 9 แล้วนับให้ถึง 12 ค่ะ 9 แล้ว 10 11 12 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 3 14 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 13 7 แล้วนับให้ถึง 13 ค่ะ 7 แล้ว 8 9 10 11 12 13 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 6 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข 2 79 คูณอะไรจะได้ 632 79 คูณ 8 8 คูณ 9 เป็น 72 ใส่ 2 ทด 7 8 คูณ 7 เป็น 56 ทดอีก 7 ค่ะ 56 แล้ว 57 58 59 60 61 62 63 ได้ 632 632 ลบ 632 เหลือ 0 1,422 หาร 79 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 18 เราก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 18 ดังนั้นจำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือ 18 ข้อ 1 ตอบ 18 ข้อ 2 48 คูณจำนวนใดเท่ากับ 2,688 วิธีทำ เนื่องจากตามโจทย์เลยนะคะ 48 คูณจำนวนใดเท่ากับ 2,688 เป็นการคูณเวลาหาคำตอบเราจะใช้การหารมาช่วยในการหาคำตอบนะคะ ก็แสดงว่า สี่เหลี่ยมเท่ากับ 2,688 หาร 48 ตัวตั้ง 2,688 ตัวหาร 48 ตัวตั้ง 2,688 ตัวหาร 48 48 คูณอะไร ไม่เกิน 268 ก็คือ 48 คูณ 5 นำ5คูณ8เป็น40ใส่0ทด4นำ5คูณ4เป็น20ทดอีก4ค่ะ20แล้ว21 22 23 24ได้240ทำการลบค่ะ8ลบ0เหลือ8 6ลบ4 4แล้วนับให้ถึง6ค่ะ4แล้ว5 6เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ2 2ลบ2เหลือ0ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข8 48คูณอะไร จะได้288 48คูณ6นำ6คูณ8เป็น48ใส่8ทด4นำ6คูณ4เป็น24ทดอีก4ค่ะ24แล้ว25 26 27 28ได้288ทำการลบ288ลบ288เหลือ0 2,688 หาร48ได้เท่าไหร่คะ ได้56เราก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ56ก็คือถ้าเรานำ48คูณสี่เหลี่ยมที่เราหามาได้นะคะก็คือ48คูณ56ก็จะได้คำตอบเท่ากับ 2,688 จำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือ56ข้อ2ตอบ56ข้อ3 56คูณ45เท่ากับจำนวนใดคูณ24วิธีทำจากโจทย์นะคะ เนื่องจาก56คูณ45เท่ากับจำนวนใด คูณ24เราจะทำการคูณเลขนะคะนำ56คูณ45ก่อนค่ะว่าได้เท่าไหร่ 56คูณ45นำ5คูณ6เป็น30ใส่0ทด3นำ5คูณ5เป็น25ทดอีก3ค่ะ25แล้ว26 27 28ได้280ต่อไปนำ4คูณ6ค่ะ4คูณ6เป็น24ใส่4ทด2นำ4คูณ5 4คูณ5เป็น20ทดอีก2ค่ะ20แล้ว21 22นำมาบวกกันนะคะ0ไม่มีตัวบวกยกลงมาค่ะ8บวก4 8ไว้ในใจ4กลางออกมานับรวมกัน8แล้ว9 10 11 12ใส่2ทด1 2บวก2เป็น4ทดอีก1เป็น5 2ไม่มีตัวบวกยกลงมานะคะได้2,520เรานำ56คูณ45ได้2,520 56คูณ45ได้2,520เท่ากับจำนวนใดคูณด้วย24นะคะเป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะเป็นการคูณเวลาหาคำตอบเราจะใช้การหารมาช่วยในการหาคำตอบแสดงว่า 2,520 หาร 24 นะคะนำ 2,520 หาร 24 ก็จะเท่ากับจำนวนที่เราต้องการหาตัวตั้งก็คือเท่าไหร่คะ 2,520 ตัวหาร 24 24 คูณอะไรไม่เกิน 25 24 คูณ 1 เป็น 24 25 ลบ 24 เหลือ 1 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข 2 24 คูณอะไรไม่เกิน 12 24 คูณ 0 ได้ 0 12 ลบ 0 เหลือ 12 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข 0 24 คูณอะไรจะได้ 120 24 คูณ 5 5 คูณ 4 เป็น 20 ใส่ 0 ทด 2 5 คูณ 2 เป็น 10 ทดอีก 2 เป็น 10 แล้ว 11 12 ได้ 120 นำ 120 ลบ 120 เหลือ 0 2,520 หาร 24 ได้ 105 เราก็จะได้นำ 2,520 หาร 24 ได้ 105 ก็คือ 105 เท่ากับสี่เหลี่ยม จำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือ 105 ข้อ 3 ตอบ 105 ข้อ 4 96 คูณจำนวนใดเท่ากับ 3 คูณ 4,256 วิธีทำนะคะ เนื่องจากตามโจทย์เลยค่ะ 96 คูณจำนวนใดเท่ากับ 3 คูณ 4,256 เราจะทำการคูณทางด้านหลังก่อนนะคะ ทางด้านหน้ายังไม่ได้ทำอะไรก็เขียนคงไว้นะคะ นำ3คูณ6เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 ทางด้านหน้าคงไว้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไป นำ3คูณ5เป็น 15 ทด 1 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 3คูณ2เป็น 6 ทดอีก 1 เป็น 7 นำ3คูณ4เป็น 12 ได้ 12,768 96 คูณจำนวนใดเท่ากับ 12,768 เป็นการคูณใช่ไหมคะ เวลาหาคำตอบเราจะใช้การหารมาช่วยในการหาคำตอบเราก็จะได้ แสดงว่านะคะสี่เหลี่ยม เท่ากับ 12,768 หารด้วย 96 ทำการหารเลขนะคะ ตัวตั้ง 12,768 ตัวหาร 96 เราจะดูว่า 96 คูณอะไรไม่เกิน 127 96 คูณ 1 เป็น 96 ทำการลบค่ะ 7 ลบ 6 เหลือ 1 12 ลบ 9 9 แล้วนับให้ถึง 12 9 แล้ว 10 11 12 เหลือ 3 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข 6 96 คูณอะไรไม่เกิน 316 96 คูณ 3 นำ 3 คูณ 6 เป็น 18 ใส่ 8 ทด 1 นำ 3 คูณ 9 เป็น 27 ทดอีก 1 เป็น 28 ทำการลบค่ะ 6 ลบ 8 ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 16 16 ลบ 8 8 แล้วนับให้ถึง 16 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 16 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 8 31 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 30 นะคะ 28 แล้วนับให้ถึง 30 ค่ะ 28 แล้ว 29 30 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 2 ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาก็คือเลข 8 ต่อไป 96 คูณอะไรจะได้ 288 จากเมื่อสักครู่นะคะที่เราคูณแล้วก็คือ 96 คูณอะไรคะ 96 คูณ 3 ได้ 288 นะคะ จากที่เราคูณมาก่อนหน้านี้ทำการลบค่ะ 288 ลบ 288 เหลือ 0 12,768 หารด้วย 96 ได้เท่าไหร่คะ 133 เราก็จะได้สี่เหลี่ยมเท่ากับ 133 ก็คือ 96 คูณด้วย 133 เท่ากับ 3 คูณ 4,256 นะคะ จำนวนนับที่แทนด้วยสี่เหลี่ยมคือ 133 ข้อ 4 ตอบ 133 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ